ชัยชนะนั้นรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไปแอร์ฟอร์ซยูไนเต็ด
จากความสำเร็จกว่า หกสิบสี่ ปีของสโมสรฟุตบอลทหารอากาศบนเส้นทางลูกหนัง พวกเขากวาดแชมป์มาทุกรายการที่ลงแข่งขัน แต่บนถนนเส้นนี้ก็ไม่ต่างจากชีวิตของมนุษย์ที่มีทั้งขาขึ้นและก็ขาลง สโมสรทหารอากาศต้องพบกับคู่แข่งขันที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากในช่วงยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงการแข่งขันในลีกสูงสุดของประเทศไทยจากถ้วยพระราชทานประเภทก
โบยบินไปบนท้องนภา
มาเป็นไทยพรีเมียร์ลีกในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ
เด็ด
จนทำให้สโมสรต้องตกชั้นลงมาเล่นในดิวิชั่นหนึ่งหลังทำได้เพียงจบอันดับเก้าของตารางคะแนนในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดมาจนถึงปัจจุบัน
เดี่ยวอยู่บนฟ้าเหนือใคร อินทรีถูกปะเตนีเกรียงไกร ทุกทุกชัยชนะมันคือหัวใจของเรา เหน็ดเหนื่อยแต่ไม่เคยท้อสักที พลังใส่หมดเท่าที่มีข้างใน เราเชียร์พวกเรามาเชียร์ด้วยใจ สนามไหนไหนเท่าไร
เอ่อผมบอก ตามตรงเลยนะ เป็นสโมสรหนึ่งที่ยิ่งใหญ่แทบจะยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ นะครับถ้าใคร ไม่เคยได้มาสัมผัสตรงจุดนี้แล้วเนี่ยจะจะไม่รู้ ว่า อดีตการของสโมสรทหารอากาศเนี่ยยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะครับเราไล่ตั้งแต่รุ่นพี่มาจนรุ่นก่อนปิยพงศ์อีก นะครับไม่ว่าเป็นรุ่นสุซินกสิวัฒน์นะครับสมานทุปศาสตร์ นะครับสุภกิจมีลาภกิจเหล่านี้ พอผมเข้ามาผมได้ศึกษาได้เรียนรู้ก็ได้เห็นว่ามันมันยิ่งใหญ่จริงๆ แต่พอมาถึงปัจจุบันนี้แล้วเราได้สัมผัสเนี่ยความยิ่งใหญ่เหล่านั้นเนี่ย ผมอยากจะให้มันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเราชาวทอด้วยกัน
ทหารอากาศก็เป็นหน่วยงานของ ทีมข้าราชการนะครับก็คือ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น ทหารอากาศนะครับมา เข้ามาแล้วก็มาเล่น ฟุตบอลนะครับยุคยุคแรกๆก็ จะมีโควต้านะครับที่ที่เข้ามาเรียนเรียนโรงเรียนจ่าอากาศนะครับก็จะมาเล่นเล่นฟุตบอลอย่างเดียวเลยนะครับส่วนมายุคยุคหลังๆนี้ก็อาจจะมีอาจจะดึงบุคคลภายนอกเข้าเข้ามาร่วมทีมด้วยนะครับ
จากนั้นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของวงการฟุตบอลไทยก็มาถึงในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สหพันธ์ฟุตบอลเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี ได้มีกฎระเบียบว่าด้วยความเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพที่สมบูรณ์แบบทำให้สมาคมฟุตบอลต้องจัดตั้งบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกขึ้นมาเพื่อดำเนินการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกภายในประเทศให้เป็นฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริงซึ่งมีดร.วิชิต ยะบุญเรืองเป็นประธานและได้ออกกฎระเบียบให้สโมสรต่างๆต้องดำเนินการจัดตั้งบริษัทนิติบุคคลขึ้นมาดูแลสโมสรทั้งไทยพรีเมียร์ลีกและลีกดิวิชั่นหนึ่ง
ทุกนาที อยู่ตรงนี้ ยังมีพวกเรา
ซึ่งทำให้ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สโมสรฟุตบอลทหารอากาศได้มีการเปลี่ยนแปลงตราสัญลักษณ์และทำการปรับปรุงระบบการทำงานเพื่อเข้าสู่ความเป็นมืออาชีพตามกฎเกณฑ์และระเบียบต่างๆที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมฟุตบอลแห่งเอเชียได้กำหนดเอาไว้ถึงการเป็นนิติบุคคลอย่างสมบูรณ์เพื่อให้เข้าสู่มาตรฐานการแข่งขันหนึ่งเดียวกับนานาชาติ โดยได้ร่วมมือกับบริษัท Air Force United จำกัดเพื่อทำการเปลี่ยนภาพลักษณ์สโมสรใหม่ภายใต้ชื่อสโมสรฟุตบอล Air Force United ก่อนที่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางสโมสร Air Force United ได้บรรลุข้อตกลงกับบริษัท เอ วี เอ แซด คอม จำกัด ยักษ์ใหญ่ด้านเทคโนโลยีอากาศยานระดับโลกในการเป็นพันธมิตรธุรกิจสโมสรฟุตบอลพร้อมเปลี่ยนชื่อสโมสรเป็นสโมสร Air Force เอ วี เอ เอฟ ซี จนถึงปัจจุบัน
สมัยก่อนที่รุ่งเรืองผมว่าคือเราเรามีตัวตายตัวแทนนะสมมุติว่ารุ่นพี่ไปปั๊บก็มีโครงการมีรุ่นน้องดันดันขึ้นมาเรื่อยๆแต่พอมาณปัจจุบันจะไม่มีตัวตายตัวแทนนะครับก็คือพอรุ่นพี่หมดปั๊บความห่างมันห่างมากแล้วเดี๋ยวนี้ แต่ละทีมมันจะใช้งบประมาณมากครับในการสร้างทีมเพราะฉะนั้นทีมที่เขามีเงินหรือว่ามีอะไรเขาสามารถที่จะดันตัวหรือว่าซื้อตัวเข้ามาทดแทนได้แต่ว่าอย่างของ สโมสรทหารอากาศเนี่ยจะไม่ค่อยมีงบประมาณใน การทำทีมเท่าไหร่
ผมว่าความเป็นพี่เป็นน้องนะ ความเป็นพี่เป็นน้องและความรักมั่นความสามัคคี ทีมอื่นเนี่ยมีน้อยกว่า Air Force มีน้อยกว่าสโมสรทหารอากาศ คือตรงจุดนี้ นั่นคือความเป็นพี่เป็นน้องพูดกันเข้าใจ เขาเรียกสื่อสารกันแล้วเนี่ย เป็นภาษาเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นความ unity มันเลยเกิดขึ้นความสำเร็จมันถึงมา
จริงๆผมติดตามอยู่ก็อยากจะให้กลับมารุ่งเรืองเหมือนเดิมสมัยก่อนที่ผมเล่นนะครับก็ คือตอนนี้ก็แอบเชียร์อยู่ ว่าเอ๊ะนานแล้วอะที่จะที่จะได้อยากจะให้มาโลดแล่นเหมือนกับทีมอื่นเขาบ้างอย่าง
ณปัจจุบันนี้ Air Force จะไปเทียบเท่ากับสโมสรทหารอากาศไหม ถ้าในใจของผมแล้วเนี่ยยัง แต่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ Air Force ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่จะเป็นคำว่าต้นตระกูลของสโมสรทหารอากาศคือเรายังรับกันไม่ได้ตรงที่ว่าสโมสรทหารอากาศเขาต้องต้องเป็นเด็กมาจากเรียนจ่าอากาศนะต้องเป็นทหารนะคือเรายังรับประเพณีตรงนี้ยังไม่ได้ แต่ Air Force เนี่ยเขามากลายแล้วว่านี่คือยังคงไว้ ยังคงไว้คำว่า Air Force Air Force มันก็คืออากาศนั่นเองเข้าใจไหมฮะนั่นคือทหารอากาศซึ่งณฟุตบอลอาชีพเราต้องตามให้ทันสู่สากล ใครจะมาเล่นแต่ในนามของ Air Force นั่นก็คือทหารอากาศ เราเข้าใจตรงนี้ได้ไว รู้สึกว่าตรงนี้เป็นกลุ่มเป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนเป็นสถาบันของเรานะสโมสรทหารอากาศนั่นก็คือ Air Force นั่นเองถ้าเข้าใจตรงนี้จบ เราก็จะกลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างไรก็ตามถึงแม้วันเวลาจะผ่านมากว่า เจ็ดสิบ ปีแล้ว คงจะเปลี่ยนแปลงสโมสรแห่งนี้ได้เพียงแค่เปลือกนอกเพื่อให้ทันต่อยุคสมัย แต่ภายในแล้วความเป็นสโมสรฟุตบอลทหารอากาศไม่เคยจางหายไปจากที่แห่งนี้เลย รอเพียงแต่วันที่สโมสรยักษ์หลับแห่งนี้จะตื่นขึ้นเพื่อกลับมาทวงคืนความสำเร็จที่เคยครอบครองมาไว้ในประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของพวกเขาอีกครั้ง
อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป แอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไปแอร์ฟอร์ซ ยูไนเต็ด
ในสัปดาห์หน้าเราจะไปติดตามเรื่องราวของสนามแข่งขันของสโมสรแห่งนี้ จากสนามจันทรุเบกษาในจุดเริ่มต้น สู่สนามทูปะเตมีรังเหย้าของ Air Force เอ วี เอ ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวทั้งเหตุการณ์ฝนตกและน้ำท่วมใหญ่มาแล้วจนปรับปรุงมาใช้งานอยู่ในปัจจุบัน
ยูไนเต็ด สู้ด้วยใจ Air Force United ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพื่อความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United